สวัสดีครับพี่น้อง เห็นนักกินกันครับ นี่ไม่แกงปลาครับวันนี้ ใส่ประกอบ แกงปลาคอใส่ประกอบ เนี่ย กรอกลงไป ไข่ครับ พริก นี่ปลาเขาครับ อาหมอเดียดได้เข้ากัน อ่าหมอเดียดแล้ว ใส่ปลาเข้าไปเลยครับจวดนี่ แกงนี่เนี่ยมันขาดบ่ได้ น้ำปลาแดกครับ ว้า ปิดฝาไปเลยที่นี่ ปลาสุกจังมาใส่ผัก เออ นี่พริกทางพริกทาง จังหวะนี้เขาใส่ บวบเลยครับ เนี่ย ใส่บวบเข้าไป เอาไปโลละปั๊บเดี๋ยวจึงใส่ผักที่นี่ บวบสุกก่อน อ่า ได้ที่แล้วพี่น้องได้ที่แล้ว บ่ได้ใส่แต่ผงชูรสนี่ล่ะ ผงนัวผงนัวจวดจวดจวด ต้องใส่หลายนะครับ ผักเขาครับ ต้นหอม สีลาว ปั๊บ นี่ของแท้ของแท้ ผักกระแยงรุ่นมีดอกครับเนี่ย เราจะเอาความหอมมันครับเราจะบ่ได้กินมันหรอกนี่ ใส่เข้าไปเลย นี่เนาะปิดฝาไว้ ปั๊บ ผักยุบกันเขาจะมาพลิกจะขาวครับ เฮีย อู้หอมคักกันนี่ ลงข้างล่างก่อนผักกระแยงนี่ นี่ หอมไปห่วยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ตอนปลาข่อย โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวได้สิตักแล้วนี่ ขอชิมรสชาติจักหน่อยกัน มา แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ว่ามันกาไว้ <laughs>